สวัสดีครับผม จากกุเกษตรอีสานครับพี่น้องครับ นี่นะครับผมมัน หนึ่งเดือนกับอีก หนึ่งเดือนกับอีก เก้ามื้อนะครับผมหนึ่งเดือนกับอีกเก้ามื้อครับ อ่าโอเค พี่น้องครับพาพี่น้องมาเบิ่งครับ มันหนึ่งเดือน บ่มีรองพื้นนะครับผมตัวนี้ นะครับมันแปลงนี้ที่ว่าเป็นเป็นถ้าพี่น้องเบิ่งเนาะก็จะเป็นคลิปนะครับผม คลิปที่ผมฉีดยานะครับผมนี่ยายังก็ยังอยู่อยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ผม หนึ่งเดือนนี่ผมพ่นปุ๋ยไปได้ ไปได้ไปได้หกเจ็ดมื้อแล้วพี่น้องเนาะได้อาทิตย์หนึ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งครับเบิ่งครับ นี่ครับหกเจ็ดมื้อครับพี่น้อง ปุ๋ยหมักนะครับผม จากการใส่ปุ๋ยหมักนะครับ พี่น้องมาเบิ่งครับ ปุ๋ยหมักตัวนี้ใส่ไป ยี่สิบซีซีต่อน้ำหนึ่งเป้นะครับ หลักการพ่นของผมก็คือพ่นใส่ต้นนะครับต้นเดียวแถวเดียวในย่างเลย ย่างแถวเดียวนะพี่น้อง เบิ่งครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปที่ผมลงไปล่าสุดนะครับเบิ่งจากตอนนี้นะครับ ไปเบิ่งนะครับคลิปฉีดยาแล้วก็คลิปติดตามการฉีดยานะครับ ที่ผมลงไปนะครับเพิ่งประมาณจากมือเองประมาณ ประมาณ มันน่ะจากนั้นน่ะประมาณเก้ามื้อแต่ว่าผมเพิ่งฉีดไปได้ได้อาทิตย์หนึ่งก็นะครับ นี่ครับผมอาทิตย์หนึ่งพี่น้องครับ เบิ่งใบครับใบเขาก็ดี ใหญ่นะครับพร้อมที่ คือสมบูรณ์ครับต้นพร้อมที่ทำอาหาร ครับ สังเคราะห์แสงได้ดีนะครับใบที่ใหญ่เบิ่งพี่น้องเบิ่งยอดครับ ยอดนี่ว่ามันซ้ำมือผมบ่ได้ใหญ่กว่ามือผมอีกครับ เบิ่งกันเลยครับเนี่ย สูสีกันนะกลางออกมานี่ พุ่นนะ ครับ ปุ๋ยหมักครับผม พี่น้องครับ พ่นตอนเช้านะครับ ผมเอามาพ่นตอนเช้านะครับ ผมก็ยังมีเวลาแค่ตอนเช้ากับตอนแลงนะพี่น้อง นี่ครับมันแปดหนึ่ง ก้านแดงแปดหนึ่งนะครับเขาเอิ้นกันแต่ว่า นี่ลูกลงมา นี่แปดเก้านะครับ โอ้โหสมบูรณ์ขึ้นกันเบิ่งครับแปดเก้าใบเขายีนา ขึ้นชื่อว่าใบ ใบคุ้มดินนะครับใบคุ้มดินคุ้มหญ้าที่เขามักกันนะครับแปดเก้า แล้วเขาก็เลยบ่ค่อยอยากปลูกห้างเนาะตัวนี้ เบิ่งใบเขาเป็นพุ่มครับ แต่อัน อันก้านแดงก็งามสมบูรณ์คือกันเป็นพุ่มคือกันครับพี่น้องเบิ่ง นี่นี่อีกแปดเก้าอีกต้นหนึ่ง เบิ่งครับใบ นะครับ เขียวเข้มนะครับเบิ่ง พี่น้องครับ นี่มันข้างๆกันนั่นสามเดือนกว่านะครับเนี่ย มันสามเดือน สิซ้ำกันแล้วครับ กับเดือนกว่าครับผม อันนี้มันเป็นมันอ้ายอ้ายเฮ็ดข้างกันครับผม มันเพิ่นนะครับ เบิ่งครับที่ค้ำกันแล้วครับเบิ่งครับเนี่ยใกล้ๆนะครับเขียวๆ สูงกว่าหน่อยนึงนะครับสิซ้ำกันแล้วอีกบ่โดนครับผม ผมคิดว่าน่าจะประมาณบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ ขึ้นซ้ำแท้แน่นอนครับผม นี่ก็จะคุ้มดินแล้ว โอ้เขียวสมบูรณ์ขนาดครับพี่น้องครับ เอาเนาะเนี่ยเป็นปุ๋ยปุดสูตรปุ๋ยหมักนะครับ ฉีดพ่นนะครับ ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะแต่ว่า เดินพ่นนี่พ่นไปแบบนี้นะครับเข้าไปในใบในต้นเลย ต้นต่อต้นเลยครับผมยางฟูบ่มีแกงบนอากาศนะครับใส่ต้นเลยครับ โอ้โหเบิ่งใบพี่น้องครับ เบิ่งครับผม สมบูรณ์ครับหนึ่งเดือนเองครับเนี่ย มันจะเชียง ถ้าผมยืนอยู่ในร่องก็จะเชียง เชียงเอวผมแล้ว ใกล้จะเชียงเอวแล้วสะโพกแล้ว ครับเบิ่งครับ เบิ่งต้นนี้เขาสมบูรณ์เบิ่ง สมบูรณ์ ดีมากเลยครับ เอาต้นนี้อหย่างคือเป็น ยอดแตกออกมาสั่น นะเบิ่งครับ ก็นี่นะครับเนาะพี่น้อง จากโกเกษตรอีสานนะครับผม ฝากพี่น้องครับอย่ามองข้ามนะครับผม ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ ปลูกมัน สำปะหลังนะครับ ต้อง เปลี่ยนคือต้องลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพื่อนี่แหละครับผมปรากฏการณ์ธรรมชาติ มีหลายครับเดี๋ยวก็แล้งเดี๋ยวก็ น้ำท่วมนะครับพี่น้องเนาะ ก็ต้องหาวิธีเพื่อลดต้นทุนไปสู่กันนะครับ ครับผม ไปสู่กันกับธรรมชาตินะครับ เขาลดต้นทุนได้หลายเขาก็ โอเคเซฟของได้ นะครับ ก็ นี่แหละครับตอนเช้าๆมื้อนี้วันที่สามสิบมิถุนายนนะครับพาพี่น้องมา มาเบิ่งมันติดตามมันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ จากโกเกษตรอีสานก็ ฝากพี่น้องไว้นะครับผมกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับผม คลิปนี้จากโกเกษตรอีสานก็ สวัสดีครับผม